กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ CPU ของค่าย Intel โดยรุ่นที่ผมนำเสนอมีชื่อว่า Alder Lake Gen 12 เป็นยังไงไปดูกันเลย ในปัจจุบัน CPU ทางค่ายฟ้าอย่าง Intel ไม่ได้มีประสิทธิภาพที่โดดเด่นเท่าอีกค่ายสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีผู้ใช้งานหลายคนคาดหวังว่าจะเปิดตัวใหม่เร็วๆนี้ และมันก็มาถึงแล้วครับ นั่นก็คือ Gen 12 Alder Lake
ว้าว
โดยเจ้าตัว Gen 12 Alder Lake มีการปรับปรุงใหม่แบบยกเครื่อง โดยจะโดดเด่นทางด้านแกนประมวลผลที่มีศักยภาพสูงมากๆ และมีการประหยัดพลังงานที่ลดลงถึง 15% เลยทีเดียว CPU ตัวนี้ออกมานั้นแรงกว่าตัวก่อนๆมากเลยครับ และเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ ได้มีข่าวลือว่าจะมีการเปิดตัว Gen 12 Alder Lake ในช่วงเดือนตุลาคม และเมื่อกลางปีได้ออกมาบอกว่าจะมาให้เห็นหน้าค่าตาแน่นอนช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน เรามารอดูกันเถอะครับ แต่ถ้าคุณอยากใช้มันละก็ คุณจะต้องเปลี่ยนซ็อกเก็ตให้เป็น LGA 1700 ชิปเซ็ตเป็น Z690 เพราะเจ้าตัว Gen 12 Alder Lake นั้นมีรูปร่างที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 37.5 คูณ 45 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับตัวเก่าแล้วจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 37.5 คูณ 37.5 มิลลิเมตร แต่น่าเสียดายนะครับ ที่เมนบอร์ดที่มีเจ้า LGA 1700 นั้นไม่ได้มาพร้อมกับเจ้า Gen 12 Alder Lake
Oi! Sehat kono catur nang bae wis terus. Wabe. Waduh, mesti go.
แต่จะมีการเปิดตัวในงาน CES ในปี 2022 ปีหน้านั่นเองครับ แต่การเปิดตัวที่จะถึงนั้นไม่ได้มาพร้อมกันทุกรุ่นนะครับ โดยช่วงไตรมาส 4 นี้เราจะได้เห็นเฉพาะ CPU รุ่นท็อปกันก่อนนะครับ โดยจะมีตัว Core i9 12900K Core i7 12700K และ Core i5 12600K ส่วนสเปคนะครับ Core i9 12900K นั้นต่ำสุดความเร็วอยู่ที่ 3.7 GHz นะครับ ส่วนความเร็วสูงสุดนั้นอยู่ที่ 5.0 GHz เลยนะครับ
Wow!
Core i7 ต่ำสุดอยู่ที่ 3.6 GHz นะครับ และสูงสุดอยู่ที่ 4.7 GHz ครับ Core i5 นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 3.4 GHz และสูงสุดอยู่ที่ 4.5 GHz เลยนะครับ และจุดเด่นของ Gen 12 คือจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายใน CPU ไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นคอที่มีทั้งหมด 16 คอ โดยจะแบ่งคอเป็นคอใหญ่และคอเล็ก ทำให้ประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพการประมวลผลที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามคอแบบไฮบริดแบบนี้ และ CPU ยังมีรหัส K เหมือนเดิม ผมนึกไม่ออกเหมือนกันเลยนะครับว่าเวลาเรา overclock มันจะต้องไปดันตรงไหนเพิ่ม ต้องมีการแย่งระหว่างคอไหม ระหว่างคอใหญ่และคอเล็ก เพราะปัจจุบันเวลาเรา overclock เราทำการ overclock ที่คอเดียวกันทั้งหมด แต่พอเป็นโปรเซสเซอร์แบบไฮบริด เราต้องมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นผลการทดลองเทียบคะแนนแต่ละคอนะครับ หน่วยประมวลผลแบบ 1 คอได้อยู่ที่ 146 คะแนน แบบ 2 คอได้อยู่ที่ 286 คะแนน และแบบ 4 คอได้อยู่ที่ 551 คะแนน ส่วนใช้ประสิทธิภาพเต็ม 8 เทรดจะได้คะแนนอยู่ที่ 701 คะแนน ซึ่งหากดูตารางประสิทธิภาพของ CPU รุ่นอื่นแล้ว ผลก็จะออกมาตามตารางเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมได้พูดไปวันนี้ ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ